สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้ออยู่หาอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องตอนนี้สครีมอยู่หน้าสลีเด้อจ้าหน้าแคมทางแคมทางใหญ่เลยเลยพี่น้องตอนนี้กำลังสิพากัน ลงไปงมหอยอยู่บึงเนาะพี่น้องเพิ่นมาเกี่ยวอ้าเขียด
โอ้ละลาย
เป็นไรอันนั้นไม่ขีด <laughs> เขียดพี่น้องสครีมคุดกับปูเด็กของหนึ่งหัน <laughs> ว่าแม่นสครีมหรอกไอ้มอนคุดก็เลยไปเอาของเลยลงไปงมหอยบัดนี้แถวนี้มีกบกบหลายๆพี่น้องไอ้กระปูกะตื่นๆนะนี่หูนี่เลย
เกียด อันนี้ก็จะเป็น
อืมคุดลองดูคุดคุดคุดหูใหญ่ๆนะกบร้อยเปอร์เซ็นต์สีล้างอ่อนหรือล้างแข็งกับหูเกี่ยวจ้ะเลย
ใช่ หูเปล่า
เกี่ยวตัวนะพี่น้องอันเดเจ้าขี้สิพาลงไปงมหอย ในบึงนี้เนาะหล่อคุดกับปูไปนำได้คุณอันนี้ชื่อเพิ่นมัดเขาหน้าสลีท่านละแล้วอันเขาตัดเอาพี่น้องก็เลยมัด ตอนนี้กับบรรยากาศกระแดดแล้วก็ลมนะพี่น้องคนก็แล้วล้าเลยเด้อพี่น้องบ้านสกีมนะทางนั้นก็คนหน้าหมูสกีมคือกันมัดแล้วก็คนขึ้นแกสลดท้ายขึ้นกระปูเอานะตัวน้อยน่ะปล่อยซะเลยไปหาขุดตัวใหญ่หูใหญ่นะหาขุดกบผุนปะโอ้ลีลีลีคือคือหูกบเลยนะพี่น้องมึงดูสิขุดเนี่ยมาดู
แบบของหายคู่ขนา
โอ้สิเป็นไหม
เกีย
สลีเมสลีเกี่ยวเขาอดีตจ้าให้กันตั้งสิขุดกบให้พี่น้องเบิ่งหายก็หายแล้วโฆษณาสุดมาพี่น้องขุดกบกันเด้อแต่กบตัวหนึ่งพี่น้องไอ้มอนขุดอยู่เทิงกับกระปูของหนึ่งสักขีเราไปถอกบริทายอยู่หรอกเอาของเอาของมาแตะเหือนนะกบหลายอยู่ได้เนี่ยอีไก่กับพวกคุดนี่แหละหูสุดละมาทางผีมาทางผีหางูหอยดีกว่าตอนโตได้ใส่หูกบน่ะเออพี่น้องอันเนี่ยมันเป็นบึ่งพี่น้องเนี่ยยามน้ำมันยามพ้นตกยามน้ำมาแล้วมันถ่วมเขาจนบนเรือกกนะน้ำมันสิอังตลอดเนาะเป็นหน้าบึ่งหน้าลูก หน้าสลีกับเรือน้อยหนึ่งเรือจะหายดิตายยืนเบิด
เหลือ
บุคุมพี่น้องเอ้ยจ้างคน
สิบปลายไร่
จ้างคนเบิดเท่าไหร่ ขาวตายเบิดนะ น้ำท่วมให้เด็น้ำผ่าน น้ำยังขังอยู่เลย มันบกบกจะเถื่อ ไปหางมหอยกันเด้อพี่น้อง นี่เขาจับคูดกบนะฮะ แล้วได้
อืมแล้วนะฮะกบแล้วขุด
เมื่อเมื่อไหร่เมื่อวานนี้เราคูดเนาะ กบลายเลยพี่น้องมันเป็นบึ่งเป็นปีนกบลายอยู่แถวไหนบ้าง เราคนคูดลายอยู่นะ หาขุดกบปู เคยเราเอาป่าบ่ นี่เราป่าบ่
อืม
อ่ะ
แม่นบ่เนี่ย
ก็จะก็จะมีหมายแง่นำเลยพี่น้อง ถ้ากับถ้าขี่บนต่างใจมาคุดนะถ้าถ้าคุดกับปูนะอยี่เทิง โอ้ย หมายแง่ให้กบ ถ้าพี่น้องคุดกบ ลงทงหางมหอยน้ำน่องบ่อ้าย เด้น้ำถ่วมน้ำค้าง
เออแล้วเขาจะพูดแล้วเขาจะไงเนี่ย
อืม ปูเด้ ปูกบแง่ หากบพี่น้องนี่ แต่สะอ่อน แล้วได้กบลายอยู่จ้ะ
แล้วเราพูดแล้วเราพูดแล้วเราแง่เดี๋ยวที่ได้มีหนังมันจะพูด จะพูดเป็นเรื่องมันจะพูด
อืมเด้ เรื่อยๆ มาดูสิลองคุดหอย พี่น้องปลาหลายหลาย ปลาซิวปลาปลาซิวหลายปลาใหญ่ก็มีกัน หอยมันสิเห็นหน่วยเลยพี่น้องดิ หน่วยหอย
มันคือ
จ้ะ เดี๋ยวหอยจูบแล้วพี่น้องหอยจูบเด้อ หางมหอยจูบกระปูเรียมาจับอะไรกวะ งามเอาแผงห้ำเด้ จับมา อยู่ในน้ำก็มันได้ <laughs> หากินง่ายๆพี่น้องบ้านค่ะงมหอย
โอ้โอ้
หอยจูบเลยแสบเอามือออม
ตัวแม่
ตัวแม่บอก ปลายเตา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปงมแถวนี้แถวนี้เลาะไปเนาะ สลีเป็นเอาเกี๊ยวลงไปให้แม่เพิ่นก่อนพี่น้อง หอยหลายหลาย งมข้าวเดียวก็ได้เพราะว่ามันเห็นหน่วยมันน้ำตื้นๆนะพี่น้องน้ำมันใสเด้
น้ำโบ๊กให้สิลายโบ๊ก
อืม น้ำบกมันหลายได้กบแถวนี้ เป็นบึง พี่น้องลองดูทางหลัง เป็นบึงเนาะ เขาก็จะตายเบิดสกี คัดของกำลังสิลงงมหอยให้สลีไปเป็นมือกล่องให้อยู่ หอยหลายหลายพี่น้องเอ้ยน้ำใสๆเลยมันเห็นหน่วยมันน้ำตื้นๆขาน้ำบ่ใสเดี๋ยวสกีมบ่กล้างมเดี๋ยวสกีมอยากปีงมีอยู่แล้วพี่น้องปีงนะปีงหลายๆอยู่ในบึง บ่ได้ใส่เกิบใส่ใส่แต่รอง ปลาก็หลายนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสกีมสิพาพี่น้องพา ไปลงงมหอยนะจ๊ะ หอยจูบแสบได้พี่น้อง แสบอ่ากว่าหมูได้ประเภทหอยหน้ากับหอยจูบนี่เด้อจ้ะ หอยจับกี่ก็แสบมามาพัด แต่ว่าหอยขี้กระต่ายสกิมบ่ค่อยมักกินสกิมบ่มักปานใดสกิมสิมักกินหอยจูบเนาะเอาไปออม หรือว่าไปใส่ลาบเท่าก็ได้ไปอู้ในลีนี่หั่นน่ะ สลีเป็นมือกล่องให้เด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้อง หน่วยมันน่ะ พี่น้องสิแนมเห็นอยู่ดอกเบิ่งเบิ่งนี่ หน่วย นี่นะแถวนี่ นี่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  นี่ นี่เหลือสิเหลือแต่หน่วยใหญ่มีแต่หน่วยใหญ่
หน่วยน้อยกับพี่เลย
เออพี่ในหอยนะ พี่น้องสิลงงมหอยนะ สิก็สิบ่มีปีกนั่นแหละ นี่พี่น้อง เด้ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงงม อยากปี แต่ว่าบ่มีดอก น้ำมันใส มามามา ยันจินตนาพี่น้อง
บ่มีดอก
ก็มีได้เลย
น้ำไหลมาแต่ห้องข้าง
อืม มันคือบึ้งเด้
มันขาด
เหลืออันว่าใหญ่อันนี้ ก็อยากปี งมหอยก็อยากปี นี่พี่สาวพี่น้องพี่เห็นเห็นหลาย บ่น้ำเลิก
ให้พี่นะพี่
ฮะ
ให้พี่
อืมว่าไงน่ะเนี่ย เนี่ย โหดว่าหอย หน่วยใหญ่ๆนะพี่น้อง สิเอาเต็มของนี่ก็พอได้อยู่แล้ว ใส่ส่งข้าวสารมาจ้ะ ให้ได้ตัว ให้ได้ นี่บอก
อืม อืม
มันเห็นหน่วยหอยเลยพี่น้องเห็นหมาหอยเลย อีพี่อีพี่มึงมาหาได้ได้เต๋อ เห็นหอยได้ บ่แม่น ล้างดู
นี่นี่พี่
หาอยากเลือกเอาก็ได้ ยังไง
อืม
ใช่ บ่เห็น เดี๋ยวงมสีอันไปค้างเลี้ยงคืนหนึ่งแล้วก็สีออมพี่น้อง ออมใส่ผัก ใส่กุ้งก็ได้ ใส่ผักอะไรก็ได้ ป่าแลน <laughs> ป่าแลนนะพี่น้อง มางมหอยน้ำกันเด้อจ้า ไปให้เถอะนะจ๊ะ เอ็นหน่วยหอยมันก็สบายอยู่ อืมอยู่ได้อันนี้ อยู่ในหรือ แดดมานะ สกีมยานพี่ ตายแล้วเลย ข้างไหนมัน
ทางหน้าย่างไปโลด
ข้างหน้าเนาะ มีเบิร์ดพี่น้องแถวเวิร์นี่นะ หากินแบบธรรมชาติจ้า โอ้ยนี่ใหญ่นะ เออ พี่พี่หอยนะ
พูนพูนเฮ็ดตามใจน่ะ
มันมันเรียบลงขีดินทรายนะเละในขีดินทรายหน่วยใหญ่
เด้ๆๆพูน
เนาะ
พูนน่ะมันขุ่นเลย
ก็ได้นี่บอก
บ่ทางพู้น ยับไปอีกเออ
สลีเพิ่นบ่ลงมานำพี่น้อง อย่าโทรศัพท์ตก มันสิบ่คุ้มไปขายหอยคุ้ม <laughs> โทรศัพท์สี่หมื่นปลายไปขายหอยสิคุ้มนี่หน่วยใหญ่ๆได้บ่ อ๋อกินแซ่บๆแบบ อยู่ในขี้ดินทราย นี่ มันเห็นหมาเลย น้ำมันลงมาจากห้องข้ามทั้งหมด ข้างตลอด เจ้าคุณตนายห่างกัน
บ่มีดอก
นี่นะ อืมหอยไงน่ะ แม่ มาขี้หอยกันหอยไงเดี๋ยวพี่น้อง เป็นตาสะอ่อน ไปขีบสีเหลืองอับนอยใหญ่ๆแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเอาแต่นอยใหญ่ๆเมื่อเมื่ออ่อนกินเนาะ อยู่ตามพื้นกระจกก็ได้ ต้องมานำนะเด็ก บ่ตกโทรศัพท์ <laughs> จับดีๆมาสูบเอาขี้หอย นี่ มีแต่หน่วยใหญ่แต่สะอ่อนแห้งเลย หอยบานข่อยหน่วยใหญ่เด้อพี่น้อง <laughs> หอยบานจะหน่วยใหญ่อยู่บ่ หอยบานข่อยคือมีหน่วยใหญ่แท้ แต่เป็นสองตา ยามนี่ยามคุดกบคุดกระปูพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าแล้วเขาไว้เนาะ มันสิมุดอยู่ที่ทรายเนี่ย มันสิน้อยใหญ่ ไปออมสละทางนี้เนาะ
แถวกลางสิหลายอยู่แถวกลาง
ฮะ
นี่นี่ <laughs> อย่างน้อยน้อย
จ้ะ สูงดูสูงให้พี่น้องมึงดู หอยหน่อย ใช่เลย หน่อยหน่อยเนี่ยหอยเลยพี่น้องอยู่ตามนี่ ว่ามันก็ซ้ำหน่อยหน่อย
น้ำไหลลง
อืม ใช่ไหมมันกัดง่าย
อื้อปลาซิวหลายๆนะ
ฮะ
ปลาซิว นี่นี่ให้พี่ให้พี่ นี่เต็มอยู่
สูงให้พี่น้องมึงดู
นี่หลายๆนะ
สูงดูเลย
นี่หน่วยดำๆ
สู้สู้ พี่พี่น้อง พี่พี่บอก
ตัวผาวยางน้ำขุ่นทั้งหลัง นี่ อืม
ค่ะ
ทั้งหลังทั้งหลัง
ถ้าสิอยู่ทาทากันงุ่มทากันนี่ แต่หันยางดีแค่ไหน ถ้างุ่มอยู่นี่ก็ได้ ขันไปนั่นนำนำนำป่าพื้นเลยเนี่ยใช่ไหม มันสิได้ เลย <laughs> ตื่นตัวเอง หลอกตัวเองแล้วหนึ่ง ไปทางบอลน้ำได้ พี่น้อง
นี่ไปเก็บกูก็ท้องเก็ด
จ้ะ จ้ะ มันงมห้อยกันได้น่ะ
<laughs>
งมเลย งมหอยนี่นี่ จับโทรศัพท์เองนะพี่น้อง พยายาม นี่หน่วยหอย หน่วยนี้ใหญ่ๆนะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ขี้หอยได้หน่วยหอยได้นี่ นี่ก็แม่น หอยหลายพี่น้อง แต่ว่ามันมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะเราก็สิเลือกเอาเนาะ แม่สลีเป็นเกี่ยวข้าวคนเดียว เกี่ยวข้าวล่ม นี่ หน่วยใหญ่ๆนี่ อันนี้กระปูตาย นี่มาคอย กระปูพี่น้อง ปูตาย เท่าไหร่ ใช่อย่าหนีมือเขาได้ อย่ากระปูหนีมือได้พี่น้อง กระปู กระปูก็ได้หลายหักบ่ได้ขุด ขุดมาหันเต็มของ ไอมอนขุดเต็มของไอ้สักทีเต็มของเลยได้กบตัวหนึ่งบริทายพี่น้องเบิ่ง โอ้ปลาซิวแลนนะพี่น้อง เบิ่งเนี่ย ธรรมชาติล้วนๆ หน่วยใหญ่ ไม่หอยเน่า นี่ นั่นก็แมน นี่ก็แมน หน่วยน้อยๆก็บ่เอา นะมันไซส์มันเลยเห็นหน่วย หน่วยใหญ่เลยนี่ พี่พี่พี่น้องหน่วยหน่อยกับพี่ เอาเบิดเอาเบิด เห็นหยังเอาเบิดตอนนี้ <coughs> เห็นอยู่พี่น้องหมากหอย หอยหน่วยหน่อยหลาย แต่ว่าก็บ่น้อยปานใดสักคลิปก็เอาเบิดเพราะว่ามันพี่แห้งพี่น้อง นี่ พี่น้องสิเห็นหน่วยน้อยๆหลายๆ สักคลิปเอาเบิดเด้อ พยายามบ่เหยียบน้ำให้มันขุ่นพี่น้อง เห็นบ่ นี่ อู้หลายอีหลีไห้นี่ อืม นี่ มาจับกล้องให้ในเพียง หูสกีลงมาได้ในมีแต่หน่อยหน่อย เรื่องเอาหน่วยซ้ำจีมได้ หน่อยหลายกะได้นะพี่น้อง หลายอยู่เด้อนี่ นี่ นี่หน่วยใหญ่เติบอยู่นะ ก็มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อยปนกันนะพี่น้อง ใครมาจับกล้องให้แน่
ตัวบ่เอาตัวร้ายจะหนาแล้วมานะ
จิลงเคี้ยวขาวบอก ให้หน่วย กะลายอยู่ ฮ่า อีหยังนี่นะหอยพี่น้องมันไต เนี่ย สดคักสดนี่หอยก็ได้ <laughs> เนี่ยมีแต่หุ่นหน่วย มีแต่หน่วยหอยเลยพี่น้องเนี่ยมันก็ เห็นบอกมีแต่หน่วยหอย นี่ มันหน่อยลายกับบ่เอาเด้ เด้เห็นหอดหน่วยมาถูก นี่ นี่หน่วยนี่ยังไง
คือมีหลายอยู่ที่หน่วยหน่วยพอดี
เออหน่วยใหญ่ งมมาเลย
เอาเบิดหรือได้กันหน่อยไง
อยู่ตัวสิจีนั่น <laughs> หน่อยลายก็สิเอาอยู่บ่พี่น้อง
เอาหน่วยพอดีกิน
เออหน่วยซ้ำจีมได้แหละสิมาออมให้กิน สิงุ่มเต็มของ พิมพ์ลงมา นี่นี่นะพี่น้อง นี่ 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 มันอยู่ตามนั่น เขาได้พี่น้อง โก๊กเขาได้มันตายเนี่ย
เอาแกะมือเนี่ย
ในหอยน่ะ อือ
หอยต่างไงดูไม่เหนื่อยเลย
หอยหลายเดี๋ยวพี่น้องเนี่ยเนี่ย เนี่ยปลาเขาเขามันตายเออถือก่อน
ลายเลย
เนี่ยเขามันตายได้พี่น้องโก๊กเขาตาย ในหอยน่ะ หอยพอดีเอา
เดี๋ยวจะไปจะไป
เอ้ยนั่นถือก่อนกันอันนี้ กันงมหอยก่อน <laughs> ขาจับของอยู่มือหนึ่ง ในหอยน่ะพี่อ่ะ
ลายนะ
มีแต่หน่วยหน่อย
นี่หนังหน่อยหน่อยก็หน่วยใหญ่
เดี๋ยวนี้ หน่วยใหญ่แต่มันก็มีอยู่แบบหน่วยซ้ำห้าเอาเลยซ้ำนี่นะพอดีเอาซ้ำนี่เนาะพี่น้อง มันพี่ได้หน่อยหน่อยแต่ว่าพี่ เขาตายมันอยู่ตามมันโกขาวตาย ว้า จะเสียดายเขาเด้ อู้หน่วยใหญ่
ได้แล้ว
ถ้ากระงุ่มบางได้นี่ ได้เติบแล้ว จับไปดี สู้แม่หน่วยตามหน่วยน้อย
อืม
มาพี่น้องได้มือกล่องเลยเด้อ นะเจ้าเพียง ร้ายเลย มีคนหวงหอยแล้วหนึ่งพี่น้องเขตเพิ่น พักผ่อนเลย คนมา เดี๋ยวเดี๋ยวสกีมสิงมมาให้มึง สิเก็บ อืมกับปูพี่
คีบนี่คีบคีบ
เออ
มีแต่หน่วยใหญ่นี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 ่สองหน่วย
สูมพี่น้องมึงดูนี่
ใหญ่ๆนะ
ซูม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 เบิ่งหน่วยเห็นบ่พี่น้อง
นี่ใหญ่ๆนี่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 
ใช่
นี่แหละ
อือ ซูมว่ะ
หน่วยใหญ่หนึ่งสองหน่วย
หน่วยใหญ่ใช่ไหม อืมน่ะ
อีกหน่วยหนึ่ง
เออ
เออ
เนี่ยพี่น้อง นะ สิบหอยสะอ่อนให้หลายๆไข่ นะพี่น้องลายอย่างเลย มันอยู่อันขาวตายนะ
หอยหลายหรือหอยหน่อยเนาะถ้าหน่วยใหญ่นี่โอ้ยดับแล้ว
หน่วยใหญ่ รับแหละหอย เสียมือจะขูน เนี่ยบังก็เพีย
พี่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 
นี่นี่นี่ สำเพ็ญเพียง
คีบพี่พี่คีบ
สาสูตรของพี่น้องเบิ้งเอออืมเนี่ยพี่น้อง
นี่ มันเซิงกันอยู่นี่นี่อยู่พี่น้ำ
มันสั่งกันอยู่นะพี่น้องอ้า นักของนี่แหละ ก็ขี่มันพูดอย่างไรร้ายแหละ สิคงของละ เป็น โอ้เอาหน้าออกดีกว่าน้อยหน่อยนะเพิ่นเอานะ พี่ว่าเอาน้อยน้อยกระโดดเถอะ
เอาไปเบิดเลย
เอาหน่วยใหญ่เนี่ย
จีบเอามากินเกลือกิน นี่หัวหน่อยหลายกว่า อ่าเต็มของเลยเนาะ
โอ้คือ เนี่ยพี่น้องสกีมหลาเลยว่ามันดอกกระปูน อยากกันสิไปคุดเอาดอก หนีบมือสกีมเหรอ ต้องกระเฮียว่าสอง ว่าสองขางแหละ นี่มาขี้ห้อย สกีมเป็นมือเกาะมาให้นะ แกงไปแกงมาอยู่ เพียบ บอก ตัวโสดอยู่เนี่ยไหมนะ อ่ะ โสดอยู่บ่
โสดโสดว่าอยู่
นี่นี่เพียมเพียมเพียม นี่นี่ ตัวนี้เก็บมา ปีงจับกูนี่มึงโลด มีโทรศัพท์ลงเลยแล้วนี่ น้อยหน่อยใหญ่ใหญ่ นี่พี่น้องแมนห้อยเมื่อได้เนี่ย นี่นี่ มาขี้ห้อยเมื่อได้นี่ เลือกเอาก็ได้ เดี๋ยว นี่ นี่ ห้อยได้นี่ พี่น้องสิว่าอีหยังนี่ หอยหอยหอย นักของล่ะ สิงมให้มันเต็มของ มันมันหมักอยู่ตามกกเขาตายเลยพี่น้อง กกเขาบ่ได้นี่ <laughs> ปลาคอ <laughs> มือไปส้นป่า เออตกใจเบิด ไม่ได้ควรเอ้ย <laughs> บ่แม่นเฮ้ยมือกันไปสูนป่า <laughs> สกีไปงมมันตาวันนี้มันหลดเจอปลาคอ เด้ ไว้ไว้ เจอ โอ้ตกใจเบิดพี่น้องคิดว่าปีง ปีง พอดีมันกอมือสักที เลือกเอาซับสิเอาห้อยนะ น้องงมหอยอยู่มันห่วยเด้อบ่อึดเด้อหอยอยู่มันห่วยนี่เด้อ โพดว่าร้ายเลยแหละ ฝนสิตกเลย บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีๆ พี่น้อง เต็มของสรุปผลงานเออบ่เต็มยังไงหนึ่ง เกือบเพียงข้อของ เกินของเกินของก็ได้หลายๆ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมางมใหม่พี่น้องก็ได้สำนีเนาะนักเต๋อได้พี่น้อง ใครกดซื้อข้าวเด้เนาะหลายๆเต๋อถ้าตั้งใจงมถ้าลงไปงมยืนนั่นนะหลายๆพี่น้องมันก็มีแต่หน่อยๆในห้อยเขาเหลือเอาเนาะ แต่ว่ามันกับพี่พี่น้อง คลิปนี้สักทีมสิผากไว้สำนีเด้อจ้าผากบรรยากาศ ไว้เพียงแค่นี้ผากติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสักทีมสิไปหาขุดกบมือหนาก่อน ไปหาขุดกบขุดกระปูนะจ้าคลิปนี้ก็สิผากไว้สำนีเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย